โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะ โอเควันนี้นะครับพี่จะมาเล่น Trapper นะ แล้วก็เป็น Trapper 2021 เลยนะครับ คง น่าจะมีแบบคนเล่นน้อยนะครับ แบบว่าสายนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสายอะไรนะครับ อ่ะมา perk ของเขานะ ผมจะเอา perk นี้ไปนะครับ คือตีของตก คือตีของตกนะครับ ตีของตกอันนึงแล้วใช่ไหม อันนี้คือสำคัญนะครับ มันจะสำคัญแค่ตีของตกแล้วก็มีด่านแล้วก็มี add-on ต่างๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ add-on เลย add-on นะครับ อันนี้จะเป็นขวดน้ำมันดินนะครับ มันจะทำให้กับดักเนี่ยคลุมเครือขึ้นอย่างมากนะครับ มันจะทำให้กับดักมองยากขึ้นนะครับ นะ แล้วก็มาดูสีเหลือง สีเหลืองอันนี้ทำให้กับดักคลุมเครือเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าเอาสีเขียวไปก็น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวเราเอาถือแท็บเพิ่มไปแล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็นถือแท็บเพิ่มดีกว่า นะ แล้วก็เป็นด่านครับ ด่านนี้เลยด่านนี้ก็สำคัญนะครับ ด่านนี้เป็น มีลั่นนะครับ ก็คือมันจะเป็นด่านทึบๆหน่อย เป็นแบบสีแบบ มืดๆหน่อยนะครับ มันก็จะมองอะไรยากๆหน่อยนะ โอเค แล้วก็มาบวกกับ ทำให้แท็บคลุมเครือขึ้นอย่างมากนะครับ มันก็ บวกกันเข้าไปใหญ่ มันก็จะไม่เห็นใช่ไหมแล้วถ้าเราตีของตกใช่ไหม ถ้าเราตีของ Survivor ตกแล้ว เราก็เอากับดักไปวางเลยครับ วางไว้ตรงของ killer ไม่ใช่ดิ ของ ผู้รอดชีวิต เมื่อเขาเดินกลับมาเอาของ เขาก็จะเหยียบแท็บของเรานั่นเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะ ว่าจะมีใครโดนหรือเปล่า เดี๋ยวเรา หาห้องกันเลยครับ เดี๋ยวหาตรงนี้มันนานนะ เดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมกันเลยครับผม เชิญรับชมครับ มา โกดังคร่ำควร ด่านนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเปิดเกมเดี๋ยวเราเดินหาเลยนะ เดี๋ยวผมจะไม่คุมเครื่องนะครับ ถ้าเขาปั่นเสร็จก็ให้เขาออกไปเลย คุมเครื่องมันนานนะ เดี๋ยวเราจุดประสงค์เราก็คือตีให้ของเขาตกนะครับ แล้วก็วางแถบไว้เลย <laughs> ฆาตกร 2021 ดูดิแถบ โอ้โห แถบมองโคตรยากเลย ขนาดผมมองยังไม่เห็นเองนะเว้ย เดี๋ยวเราเดินหา น่าจะอยู่เครื่องประมาณนี้กัน เฮ้ย นี่ไง เจอรอยเท้าละ รอยเท้า เจอแล้ว เดี๋ยวไว้ ถือของหรือเปล่า เดี๋ยวไว้ไม่มีของอ่ะทุกคน โอ้ เดี๋ยวไว้ไม่มีของว่ะ มีเซอร์คนอื่นอีกปะ เฮ้ย มีคนปั่นอยู่ตรงนี้ด้วย เหมือนปั่นเพิ่งเสร็จไป เหมือนเพิ่งวิ่งออกไป ไม่เห็นใครคนอื่นเลย โอเคได้ศพหนึ่งละได้คนหนึ่งได้คนหนึ่ง เดี๋ยวรีบแขวนเลยครับ มันมีคนไปปั่นในโรงงานเว้ย อ๋อยังปั่นเอ้ย ติ๊กไฟฉายไฟฉายเหรอ <laughs> อยากใช้ไฟฉายมากเอาดี <laughs> อยากใช้ไฟฉายมาก <laughs> ออกเลยอย่างเนียน ออกเลยว่าอย่างเนียน ก็มาดิครับฆาตกร 2021 อ่ะเคยเห็นปะดูดิ ขนาดมองแถบตัวเองยังไม่เห็นเลยฆาตกรอ่ะ แล้วใครมันปั่นตรงนี้วะ ถือของหรือเปล่า ถือของปะวะ มีปะวะ เฮ้ยผมหาของไม่เจอ ไม่น่าถือนะครับ เอา นั่งอยู่ตรงนี้เฉยเลย เขาถือมาปะ ไม่ถือไม่มีอะไรเลย โอเค ลงห้องวีไปเลยเราอะ มีคนอยู่ด้านบน มีคนอยู่ด้านบน เอ้ยของตรงนั้นยังไม่มีใครไปเอาเลยนะ เฮ้ย คนเจ็บนี่หว่า เรียบร้อยทำไมไม่ไปเอาของตัวเอง ผมนี่งงเลย ไปหยิบให้หน่อย อ่ะ เก็บไม่ได้ แท็บเต็ม เฮ้ย มีคนดิสแท็บ เฮ้ย มันเอาแล้ว โอ้ มันรู้อ่ะ มันรู้อ่ะทุกคน มันรู้ ว่าเราวางแท็บไว้ตรงของ โอ้ ไอเดอะไว้นี่ว่า มันก็เห็นไง เออ ตอนเราวางมันเห็นนะครับ เพราะว่ามันโดนแขวนอยู่ เราวางแล้วมันก็เห็น ไฟฉายเหรอ หืม ขอตีสักทีนึงให้มันตกหน่อย ตกที่โล่งๆหน่อย วางต่อ วางต่อ อ่ะดิ <laughs> มันเห็นอีกแล้วอ่ะ มันไม่ยอมไปเว้ย นะวะ โอเค วิ่งไปแล้ว มันมีเดี๋ยวไว้ถือของคนเดียวเหรอวะ ตอนเข้าเกมผมก็ลืมดูนะครับ ผมไม่ได้ดูอ่ะ อยู่ในบ้านเลย อือหือ ทำไมไม่วิ่งชิดหน่อย ล้ม สวย เดี๋ยวไว้นี่น่าจะเฟส2อะนะครับ โอ้ย ไม่รู้ว่าผมยัดไม้อย่างเดียว <laughs> ไม้น่าจะหมดแมปแล้ว ไปเก็บไฟฉายหน่อยเร็ว อยากให้ไปเก็บ อะไรครับ อะไรครับ จะหมุนน่ะ จะ72 มันไม่มีคนไปเก็บใช่ไหม วางตรงนี้เลยแล้วกัน มันจะได้ไม่เห็น เฮ้ย อย่างเนียน ไอคนที่ถือของมันไปไหนวะ โอเค เดี๋ยวผมไปดักเลย เขาน่าจะวิ่งมาช่วย เห็นรอยเท้า รอยเท้า เฮ้ย มันไปตรงนั้นเลย รอยเท้าอยู่ตรงนี้เว้ย เรียบร้อย ใครเหยียบแถบ น้องเนีย น้องเนียคาสัน <laughs> มีคนเหยียบแถบด้วย น่าจะไปช่วยกันนะครับ ก็เลยเหยียบ ไม่มีใครถือของเลยเหรอวะ เนี่ยของเราอันนึงอะทุกคน เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เราวางไว้กับของ มันแถบลอยด้วย เขาน่าจะเห็นหรือเปล่า เอ้า ตายเลย เนียตายแล้ววะ เฮ้ย เข้าตู้เหรอ ใช่ด้วย <laughs> เข้าตู้เฉยเลย โอ้ อะไรวันวะ ผมจะได้วางใส่ของไหมเนี่ย แถบผมเนี่ย กระทืบ วางไว้หน่อยแล้วกัน วางไว้ที่มันมืด ไม่เห็นหรอกมั้ง เนียนอยู่ <laughs> เนียนหรือเปล่าวะ วางของไม่ได้ วางตรงจุกเอาก็ได้วะ เขาอยู่ไหนกัน เฮ้ย เครื่องนี้เลย โอเค เจอคอเด็ด คอเด็ด ไป เดี๋ยวผมไล่เข้าไปกลางๆแมปหน่อยนะครับ ผมจะได้ตีให้กระเป๋าเขาร่วง อะไรวะ อะไรของคอเด็ดเนี่ย ร่วงแล้ว ร่วงแล้ว จะรู้ตัวหรือเปล่าว่ากระเป๋าพยาบาลตัวเองร่วง เอาดี เอาดี <laughs> วางไว้เลย เก็บ โอเค เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่ากระเป๋าพยาบาลเขาร่วงนะครับ ถ้าเขารู้เขาน่าจะกลับมาเอา แล้วถ้าเขาดูไม่ดีเขาก็จะเหยียบแถบเรา <laughs> บอกเลยว่าโดน เฮ้ยเฮ้ยแถบนะ โอ้ยเกือบเหยียบ โอ้ทำไมไม่เหยียบวะ อ่ะดิ ไม่มีใครถือกระเป๋าเลย ผมเห็นเอาไว้ด้วยนะ โอเค เอ้ยได้กัน <laughs> เขากลับไปเอากระเป๋าแน่นอนเลยไปปั่นด้วย <laughs> เหยียบแล้ว จะกลับไปเอากระเป๋าตัวเองเหรอครับคอเด็ด เอ้ยอย่าเพิ่งหลุดนะ ขอไปดูผลงานก่อน จะกลับมาเอากระเป๋าตัวเอง <laughs> โอ้ยน่าสงสาร ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก บอกเลยว่าไม่ให้ อุ้ยหลุดแล้ว เอ้ย บอกเลยว่าไม่ให้ วาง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  เออ วางไว้เหมือนเดิม เอ้ยไม่ดีกว่า เดี๋ยวเขารู้ เก็บเก็บ เก็บแล้วนะ ไม่วางแล้วไม่วางแล้ว เดี๋ยวเอาไปแขวนไกลๆด้วยครับ ไกลๆจากตรงนี้ น่าจะเสานี้น่าจะได้ แล้วเราก็กลับมาวาง เขาน่าจะระวังตัวเพิ่มขึ้นแล้วแหละ นะ เพราะว่าเขาโดนไปแล้วครั้งหนึ่ง เฮ้ย เขาดิสแท็บตรงนั้นเลยวะ ใช่ปะวะ เดี๋ยวเราวาง เออ อันนี้ <laughs> อย่างเกรียน ใครหวงของอะโดน ใครโลภมากอะโดนบอกเลย เฮ้ย เหมือนเจอหลังใครไม่รู้ เหมือนเจอหลังใครไม่รู้ ถืออะไรหรือเปล่า เขาไม่ถืออะไรเลย โอ้โห คนพวกนี้ ทำไมไม่ถืออะไรกันเลยครับ เอาติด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  เรียบร้อยดิ ไป เสาร์นี้เลย ไปช่วยคอเด็ดหรือเปล่า ไปช่วยหน่อยเร็ว ให้เขาไปเก็บกระเป๋าอีก เอ้า ตายเลย โอเค ไปช่วยกันแล้ว เดี๋ยวรอดูผลงานทุกคน เขาจะกลับไปเก็บกระเป๋าหรือเปล่า เอ้ย เขาเข้าโรงงานหรือเปล่าวะ เขาเข้าบ้านใหญ่ ไปเก็บปะวะ เก็บ เก็บ รอยเท้า รอยเท้าไปละ หรือว่าเขาดิสแท็บอยู่ เฮ้ย ไม่ รอยเท้าออก รอยเท้าออกมาทางนี้ เขาไม่ได้ไปเก็บ เขาน่าจะเริ่มกลัวละ เสียงอยู่ตรงนี้เลย เรียบร้อย น่าจะปิดเกมได้แล้วครับทุกคน น่าจะปิดเกมได้แล้ว อุ้ย เออ เดินไปตรงนั้นแหละ มีแท็บ มีแท็บ ทำไมไม่เดินเข้าตรงนั้นไป บ้านเล็กก็มีแท็บนะ โดนนะ โดนนะเฮ้ย เหมือนเขารู้ว่ะ แต่ไม่น่าจะรู้หรอก อ่ะ น่าจะตายกันหมดแล้ว ขึ้นสู่สวรรค์คาไลกัน เรียบร้อย คอเด็ด ไม่ห่วงกระเป๋าตัวเองอีกเลยเหรอ ไหนวะ ไม่ห่วงกระเป๋าตัวเองเนี่ยเหรอคอเด็ดโอ้โหอุตส่าห์กระเป๋าพยาบาลนะเว้ย เรียบร้อย ทำไมไม่ไปเก็บกระเป๋าพยาบาลตัวเอง <laughs> ดูดิ คลุมเครือมาก โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใคร อยากเล่นแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำไปเล่นได้นะครับ Trapper 2021 <laughs> ผมตั้งชื่อแบบนี้เลย แต่ก็น่าจะมีคนทำแล้วแหละนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย